สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ท่ามกลางกระแสโซเชียลเนาะ มันมีทั้ง มุมบวกและก็มุมลบเนาะ ในความเจริญขององค์กร โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังไปได้สวยเลยทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นวงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่สร้างผลงานอลังการงานสร้างนะครับตรึงตาตรึงใจบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ได้เห็นนะครับได้ชม เป็นขวัญตานะครับองค์กร กำลังรุ่งเรืองนะครับแต่สิ่งที่รอคอยก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะครับดูว่าผลงานการสร้างอลังการแค่ไหนนะครับ ขณะที่องค์กรกำลังไปได้สวยนะครับ แต่กระแสดราม่าลูกสาวเจ้าของคณะนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคือใครนะครับแม้แต่พ่อโจเจ้าขององค์กรยังยอมรับลูกสาวคนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พ่อโจก็เคยประกาศหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคือลูกสาวของผมนะครับเป็นตัวชูวงนะครับชูวง เป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขนาดหัวหน้าคณะยังยอมรับความเป็นจริงนะครับยังยอมรับความจริงในเรื่องนี้เลย แต่เราผู้เป็น เอฟ ซี นะครับทำไมถึงไม่ยอมรับความจริงสักทีว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือซุปเปอร์สตาร์นะครับน้องมีแสงในตัวเองนะครับ ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็ตามนะครับน้องจะฉายแสงให้ผู้คนได้เห็น เมื่อผู้คนได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ลุมนะครับมาลุมมาตุ้มเข้าหาน้องอุ๋งอิ๋ง มาขอจับมือมาขอถ่ายรูปนะครับแม้แต่สื่อต่างๆสื่อหลักสื่อน้อยสื่อใหญ่แม้แต่สื่อทีวีก็ยังมันทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คิดดูดีๆนะครับแม้แต่สปอนเซอร์นะครับยักษ์ใหญ่หลายยี่ห้อนะแบรนด์ดังต่างๆนะครับเมื่อเห็นแสงน้องอุ๋งอิ๋งยังเข้ามาหานะครับเข้ามาหาเพื่อมาว่าจ้างน้องอุ๋งอิ๋งเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เปิดตามองเปิดตาดูให้ดีๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งคือใครนะครับ แซะก็แซะได้นะครับแต่ว่าอย่าแซะเกินจนให้เสียกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเราผู้เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับต้องปกป้องครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับขนาดพ่อเอกนะครับแม่หน่อย ซึ่งเป็นพ่อแม่นะครับของน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะครับเขาสามคนพ่อแม่ลูกนี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านท่านจะรู้ไหมครับว่าเขาสามคนพ่อแม่ลูกนี่เขาลำบาก ปากกัดตีนถีบมาขนาดไหนนะครับ เขาลำบากเขาจนเขากัดฟันสู้กันลำพังสามคนพ่อแม่ลูกนะครับไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปร้องเพลงที่ไหน นะครับพ่อเอกแม่หน่อยก็สนับสนุนนะครับส่งให้เรียนนะครับ ไปเรียนหมอลำนะครับเงินก็ไม่มีพ่อเอกแม่หน่อยต้องบากหน้าไปขอยืมเงินของชาวบ้านนะครับเพื่อส่งน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ไปเรียนหมอลำนะครับเป็นค่าครูบาอาจารย์นะครับ ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับพ่อเอกก็ยังคอยดูแลขับรถตามรับตามส่งนะครับไปดูลูกสาว พอจะมั่งมีขึ้นมาบ้างนะครับพอจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาบ้างก็ยังมีคน มี เอฟ ซี นะครับสายตาแบบว่าคนมืดบอดนะครับยังไปคอมเมนต์ไปต่อว่า พ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งเป็นครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผู้ที่รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับช่วยกันปกป้องครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับอย่าให้น้องครอบครัวน้องต้อง อ่ามาเจอคอมเมนต์ อ่าแบบทำให้เสียกำลังใจแบบนี้เลยนะครับเขาสามคนพ่อแม่ลูกนี่เขาลำบากเขาสู้ฝ่าฟันมาด้วยกันนะครับ เราผู้เป็น เอฟ ซี ซึ่งมาทีหลัง เขาสามคนนะครับก่อนที่จะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เขาสามคนพ่อแม่ลูกเขาฝ่าฟันกันมานะครับ เราผู้เป็น เอฟ ซี นะครับ ช่วยกันปกป้องนะครับ เอฟ ซี ใจมืด แซะยังไงก็อย่าให้มัน ทำร้ายน้ำใจน้องอุ๋งอิ๋งเกินไปนะครับ ขนาดพ่อโจอยู่หัวโดเดนะครับพ่อของลูกสาว ก็ยังไม่เกรงใจพ่อโจเลยนะครับก็ยังมาแซะลูกสาวเขานะครับ ท่ามกลางกระแสวิกฤตกระแสดราม่าต่างๆนะครับ ที่องค์กรก็ไม่เว้นนะครับองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็ไม่ว่ายังมีมิจฉาชีพนะครับเข้าไปก่อกวนเข้าไป รบกวนศิลปินนะครับโทรไปขอเงินนะครับไปถึงตัว ศิลปินนะครับบุกไปขอเงินนะครับจนผู้จัดการมะเดี่ยวทนไม่ไหวนะครับต้องออกมาไล่ออกมาจัดการนะครับยังไม่พอนะครับหนำซ้ำยังมีการโทร มาคุยกับนางเอกหมอลำนะครับนางเอกเบอร์หนึ่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องก้อยชาลินีนะครับก็ได้รับสายของพวกมิจฉาชีพนะครับมาโทรหลอกนะครับจะมาเพื่อจะมาขอเงินน้องก้อยมาขอเงินศิลปินนะครับงานนี้ผู้จัดการมะเดี่ยว ถึงกับรับไม่ได้นะครับขณะผู้จัดการมะเดี่ยวก็ยังโดนเลยนะครับ เราไปฟังผู้จัดการมะเดี่ยวพูดถึงมิจฉาชีพเราฟังดูนะครับว่าผู้จัดการมะเดี่ยวจะพูดยังไงกันบ้างนะครับ
ว่าพระเอกจะให้อยู่แล้ว คนนั้นจะให้อยู่แล้ว มีมึงคนเดียวที่มาขัดขวาง
เออ มายุ่งอะไรด้วย
เออ มายุ่งอะไรด้วย กูไม่ได้ไปขอมึง โอ้ย
เออ ใช่
ประทานโทษ เป็นขอกูกับว่าให้มึง โอ้ยคนเมืองสามพันหมด โอ้ยได้ของฝากร้านบ่ว่าซั่น
ไปหาเอาไส้มันจังเนี่ย
มาโทรมาก่อกวนคนในวงครับผู้จัดการนี่เห็นปะโทรไปก่อกวนคนในวงอีกแล้ว เห็นไหม
เห็น
เออ
เมื่อคืนแม่งโทรมาตอนตีสามเนาะเวลาเหตุการณ์
มันโทรมาตีสามแต่ยังไงผมเดาเหรอผมถ้าผมเดาเนี่ยจีวีในการหาผู้ต้องหานี่หาผู้นี่มันมันไหวนะตาผมนะ
อยู่หลายคนซื่อๆก็เลยกดรับเมื่อคืนนี้
อีหลี อย่าให้ผมอย่าให้ผมเดาเถอะผมมองว่า ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอ่ะ ที่มึงมาทำลักษณะแบบนี้อ่ะเออ
เมื่อคืนมึงมาด่าซอยมาฉันมันโทรมา
ไม่ต้องให้เขาข้างหลัง ผมสิติดป้ายเลย ผมแล้วผมสิเอาป้ายผัวเมียคู่นี้ติดหน้างานห้ามเข้า ทุกงานที่ผมมาอ่าผมติดประกาศเลยห้ามเข้า
เกม
พอมีคนบอกผมแบบนี้
เกม
ห้ามเข้า
ชาร์จแอร์ก่อนไอ้สายชาร์จ
เออ
มันผิดกฎหมายป่ะล่ะ ฮ้อน
เอาห้ามเข้าสิไหม
ห้ามเข้าแต่เออ
แมนห้ามเข้าถ้าบ่ตีแพ้ให้พี่น้องฮู้มันก็สิไปทำคนอื่นอีก อืมถ้ามึงสิฟ้องก็ฟ้องกูมาเลยกูบ่ได้ย้านมึงเออเพราะกูก็จะฟ้องมึงเหมือนกัน
ไปเฮ็ดวงอื่นอีกเนาะ
วงอื่นก็โดน หลายวงโดนผมเชื่อ ถ้าผมส่งข้อมูลนี้ให้แต่ละวงแต่ละวงเนี่ยบอกเลยหูจักเบิดมีวงไหนที่ผมบ่หูจัก ทุกคนคือพี่น้องผมหมดเลย ทุกทุกวงการหมอลำทั้งคนจัดและคนและหมอลำศิลปิน อ๋อเฉพาะวันนี้ วันนี้อัปเดตมาอีกแล้วคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์งานบิ๊กซีเมื่อนั้นสิบหกสิบหกบวกแปดสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่โอ้เฉพาะงานบิ๊กซียี่สิบสี่เดี๋ยวนี้ครับนี่เฉพาะงานบิ๊กซีอย่างเดียว
ของงานบิ๊กซี
ยี่สิบสี่คิว
ตอนนี้คิวงานเข้าประมาณเท่าไหร่แล้วผู้จัดการ
มันโทรเฟซน้องก้อยแมนมันมันโทรเฟซมันมันใส่ผัวผัวมันมาเฟซเออ
ของก้อยมันมัน